วันนี้มีโอกาสนะครับ ผมได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ ผมช้างที่มาร่วม ในงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับผม ประจำปี 2566 นะครับผม อันนี้เป็นช้างที่อยู่บริเวณค่ายทหารนะครับ ค่ายวีรวัฒน์โยธินของจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อันนี้เป็นพังกันดานะครับผม บริบทแถวนี้นะครับผม น่าอยู่มากนะครับบอก ได้เลยว่าน่าอยู่มากนะครับผมเพราะว่า มันดูธรรมชาติมากนะครับผม ดูนะครับ ก็ อยู่ในป่านะครับผม ก็คือ <laughs> ผมมางานช้างเนี่ยถ้านับเป็นปีนี่ปีที่3นะครับ ถ้าไม่นับปีที่แล้วเนาะที่ว่าไม่ได้มาก็คือไปอยู่สมุย ผมไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยนะตั้งแต่แบบผมมางานช้างเนี่ยอยู่ตรงนี้บริบทมันดีมากนะครับผม ดูมันเป็นป่านะครับ มันเหมาะกับช้างนะครับผมดู เนี่ย มันเป็นป่าแบบเนินเขาหน่อยนะครับ ตรงนี้ เขา เอาช้างเอาอะไรมาผูกไว้นะครับ เนี่ยถ้าคิดว่าถ้าได้มาอยู่แบบเนี้ยน่าจะได้แบบ ถ่ายหลายๆซุ้มเนาะนะครับผม ให้กับทุกท่านได้ชมได้นะครับ เนี่ยครับฝั่งนั้นจะเป็นน้องมินนี่นะครับผม กับพังเมโดนะครับผมเนี่ยชีวิตการมาอยู่ของควานช้างก็ แบบนี้นะครับผม เนี่ย คือ พอมาเห็นแบบเนี้ยมันแปลกตาไม่ใช่ว่าแปลกตาก็คือมันแตกต่างนะครับผม แตกต่างจาก ที่เราอยู่ในบริเวณลานแสดงนะครับผม พอดี ควานเอควานของกันดาเขามาอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลย มีโอกาสนะครับได้เข้ามาเนาะนะครับผม การดามาอยู่แป๊บเดียวโล่งเลยนะครับดูตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยแล้วอย่างหนึ่งก็คืออยู่บริเวณเนี้ย มันมีร่มเนาะมีร่มให้ช้างด้วยนะครับผม มันดีอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เวลาเอาช้างไปกินน้ำกินอะไรเนี่ยมันสามารถแบบ ช้างกินอาหารตามธรรมชาติได้เนาะเพราะว่าต้นไผ่เยอะนะครับผมสังเกตดูบริเวณนี้นะครับ ต้นไผ่จะเยอะแล้วก็พวกวัชพืชอื่นๆนะครับผมที่ ช้างสามารถกินได้นะครับผม ผมก็จะไม่ได้เดินอะไรมากเนาะนะครับผมไม่ได้เดินดูอะไรมากเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับตอนนี้ ก็คือมาค่อนข้างที่จะแบบ ค่ำหน่อยนะครับผม แต่ละเชือกเขาก็แยกย้ายกันอยู่เนาะนะครับผมตามต้นไม้ตามอะไรนะครับผม แต่ว่าผมมาเห็นแบบมาชมด้วยตาตัวเองอะนะครับผม มันรู้สึกแบบโอเคมากนะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาส ได้เดินถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายไว้เรื่อยๆเนาะนะครับผม แต่ว่าถ้า เวลามันไม่พอเนี่ย ก็คงจะได้ชมไม่กี่คลิปเนาะนะครับผมแต่ว่าเนี่ยจะมีคลิปเอาช้างลงน้ำอยู่นะครับผม ยังไงค่อย ดูกันอีกทีเนาะนะครับผมว่าจะได้คลิปเยอะไหม เจอกันอีกทีก็ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ